ดูสมาชิกบ้านดิฉัน มีทั้งนกมีทั้งกระรอกค่ะ ดูดูดู มาหาอะไรอะลูก หืม มาหาอะไรคะ เขาชอบเอานัทมาซ่อนค่ะเพื่อนๆ <laughs> ซ่อนเสร็จแล้วก็ซ่อนตัวเองอะไรนะ ซ่อนเสร็จแล้วก็หาไม่เจอ <laughs> ซ่อนเสร็จแล้วก็ลืมเอง เอ้ยเนาะมึง แล้วมึงก็คุ้ยของแม่หมดเลยในสวนน่ะ เดี๋ยวมาดูลูกสาวอีกคนหนึ่งหลานหลาน แม่เขาไม่มาแล้ววันนี้มันฝนตกเดี๋ยวก่อนนะดาหาเขาก่อน โอ้นางอยู่นี่ นางอยู่นี่ นางอยู่นี่ แม่เขาไม่มาค่ะวันนี้ แล้วฝนก็สลืมสลือน่าสงสารนางก็ออกจากรังมา เอ้ย บ้านดิฉันนี่คือเต็มไปด้วย สิงสาราสัตว์ <laughs> เต็มบ้านเต็มช่องเลยค่ะเพื่อนๆอยู่กับธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆมันก็เลยแบบเนี้ย วันๆได้อยู่ธรรมชาติคือแบบ happy กับเขาแล้วนกพิราบขาวตอนนี้ก็คือถาวรเลยค่ะอยู่บ้านดิฉันมาประมาณ 3 เดือนแล้ว เขาจะมีสีขาวสองตัวและสีออกแบบว่าลายๆตัวหนึ่งค่ะเขาอยู่สามตัวค่ะเพื่อนๆแต่ก็ไม่ทราบว่าตัวไหนตัวผู้ตัวไหนตัวเมียแล้วทำไมมันมีสามตัวก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่พี่จินนี่คือปกติ นี่เห็นไหม fig ของดิฉันนี่นี่นี่เดี๋ยวต้องออกไปเก็บแล้วค่ะ <laughs> ว่าแล้วก็ไปค่ะผลผลิตมากมายเหลือเฟือบ้านนี้มันมั่งคั่งเหลือเฟือ ธรรมชาตินี่เหลือเฟือจริงๆค่ะเพื่อนๆนี่องุ่นก็แบบนะ รอรอให้เขาสุกแค่นั้นเองค่ะเพื่อนๆไป มีความสุขกันทุกวันทุกวันกับทุกๆที่นะคะเพื่อนๆค่ะบ๊ายบาย